มาต่อด้วยคนที่เกิดเดือนมีนาคมครับผมเขาบอกว่าคนที่เกิดเดือนมีนาคมเนี่ยเธอชอบในความรัก ที่เป็นเหมือนลูกแมวเหมียวคือลักษณะ
เหรอขี้อ้อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่คือหมายถึงว่าถ้าเขามีแฟนแล้วเนี่ยเขาก็อยากให้แฟนของเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในกำมือไม่ไปไหนวนๆเวียนๆอยู่ใกล้ๆเป็นลูกแมวในกำมืออะไรยักษ์
อ๋อ เป็นลูกแมวในกำมือ ไม่ใช่ลูกไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ลูกไก่ลูกไก่ไม่เอาเดี๋ยวมันอึใส่มือ
เป็นลูกแมวในกำมือ อืมแมวนี่ไม่อื้อเลยนะ
แมวมันก็ไม่อึใส่มือนะเคยเห็นแมวอึใส่มือปะ
ไม่เคย
แต่ผมเคยเห็นลูกไก่อึใส่มือนะ
จริงเหรอ
จริงตอนเด็กๆตอนเด็ก
อืมอืม
เขาบอกว่าคนที่เกิดเดือนมีนานะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านความรักเลยทีเดียวและขณะที่ตัวเองมีความรักเนี่ยก็จะสามารถ control ให้คนรักของตัวเองเนี่ยอยู่ใน control ของตัวเองได้
อยู่ในอานัตสัญญาณอยู่ในอาณาเขตของข้า
อยู่ในอาณสัญญา เลี้ยงด้วยปลาทู
เจ้าเป็นของข้า อย่างนี้เหรอ
เอาปลาทูมาขยำข้าวกินปะ
โอ้ตายใครมีแฟนไปเดือนมีนานี่ต้องอยู่ในโอวาทนะบอก
เขาบอกว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าพูดอะไรก็ต้องเห็นดีตามเธอไปซะหมดครับคือชอบอย่างนั้นชอบไปตามใจเธอเอาใจเธออะไรเงี้ยเหมือนลูกแมวที่มาคอยคอเคลียร์
อืม
แล้วดูเซ็กซี่นะ
อืม ครับ
<laughs> การที่เธอต้องทนต่ออุปสรรคแห่งความรักเนี่ยเธอจะทนได้ไม่มากครับเหมือนกับว่าถ้าเกิดอุปสรรคขัดขวางก่อนที่จะมีการที่จะได้เป็นแฟนกันอะไรเงี้ยเธอจะไม่ทน
อืม อืมครับ
ต้องเหมือนกับว่าชอบเรื่องที่แบบง่ายๆเรียบง่ายแล้วก็ไม่ขัดใจ
อืม
นะครับจึงขึ้นอยู่กับว่าเขาคนนั้นเนี่ยจะเป็นเด็กดีกับเธอของเธอแค่ไหนระยะเวลาของการคบกัน
อืม
ถ้าเป็นเด็กดีกับเธอมากก็จะอยู่กันได้ยืดครับ
เธอก็จะพอใจนะเพราะฉะนั้นอยู่ในโอวาทถึงแม้ว่าคุณจะแก่กว่าคุณก็ต้อง
ถูกต้อง ต้องไป
ทำเป็นแบบว่าโอ้อยู่ในโอวาทเชื่อฟัง
เป็น